กลับมาช่วงนี้ครับท่านผู้ชมอากาศร้อนเนาะแล้วก็เข้าสู่หน้าแล้งด้วยนะฮะก็เลยอยากจะหยิบยกภารกิจของกรมชลประทานมาเล่าสู่กันฟังนิดนึงนะฮะคือทางกรมชลประทานเนี่ยเขามีภารกิจในการบำรุงรักษาโครงการต่างๆนะฮะภายใต้การดูแลของกรมครับบางโครงการเนี่ยดำเนินการมาแล้ว10
ใช่ค่ะ
ปี ซึ่งมันก็ใช้กันมานานนะครับพี่โอฮะบางเรื่องอาจจะไม่ตอบโจทย์การใช้น้ำในยุคปัจจุบันแล้วเพราะว่าบริบทเปลี่ยนแปลงไปนะครับอย่างในพื้นที่ชลประทานแม่กลองใหญ่ฝั่งซ้าย8โครงการเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
2.7 ล้านไร่นะฮะก็จะมีที่ดินที่อยู่ในกาญจนบุรี สุพรรณบุรีนะฮะราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงครามครับ
ค่ะ
ทางกรมชลประทานเนี่ยเขาก็มีการขับเคลื่อนโครงการศึกษาความเหมาะสมในการปรับปรุงโครงการต่างๆในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพในทุกมิติด้วยนะครับวันนี้เราหยิบเรื่องนี้มานำเสนอกันติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
เชิญค่ะ
นายยงยุทธสวนทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานเปิดการประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการศึกษาความเหมาะสมปรับปรุงระบบชลประทานแม่กลองใหญ่ฝั่งซ้ายพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากำแพงแสนและโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษานครปฐมโดยมีนายสุรชาติมาลาศรีผู้อำนวยการสำนักบริหารโครงการกรมชลประทานพร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงโดยนายยงยุทธสวนทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมกล่าวว่าการประชุมปัจฉิมนิเทศในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการรับฟังความคิดเห็นและสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาและผลกระทบต่างๆอย่างแท้จริง
ผมว่าน่าจะเป็นโครงการที่ดีนะครับที่เราจะได้ประโยชน์นะฮะเราเป็นคนออกแบบ บ้านตัวเอง ในพื้นที่ตัวเอง โดยมีผู้สร้างคือกรมชลประทาน เราก็จะอยู่อย่างมีความสุขอยู่อย่างไม่มีผลกระทบที่มาก นะฮะที่ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม น้ำเค็มทั้งหลายที่มันเป็นผลกระทบอยู่ทุกๆปี ก็ขอบคุณนะครับทางกรมชลประทานที่มีการจัด ให้มีการศึกษาความเป็นไปได้ ในการปรับปรุงโครงการ แม่กลองฝั่งซ้ายในวันนี้นะครับ ก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครปฐมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องที่มาในวันนี้ครับก็สะท้อนปัญหาให้มาก นะครับ แสดงความต้องการเยอะๆนะครับว่าเราต้องการอะไรที่แท้จริงในพื้นที่ครับ
พื้นที่ชลประทานรวมจะมีประมาณ 3.2 ล้านไร่ และจากการใช้งานโครงการมาแล้วหลายสิบปีทำให้บริบทการใช้น้ำเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม อาคารชลประทานต่างๆเกิดการชำรุดเสียหายไม่สามารถตอบสนองการใช้งานได้อย่างเต็มที่
พื้นที่อำเภอสามพรานเนี่ยก็จะมีคลองสำคัญอยู่สายหนึ่งนะฮะ ช่วยนะครับช่วยน้ำที่ว่าช่วยพื้นที่ โดยเฉพาะสวนกล้วยไม้นะครับ ซึ่งเป็น ฝั่งภาษาด้านเศรษฐศาสตร์เรียกว่าพื้นที่เศรษฐกิจอย่างหนึ่งนะฮะที่ มีรายได้นำเข้าประเทศไทยจำนวนมหาศาลนะครับ การจัดการเรื่องไม่ว่าจะเป็นพืชสวนแล้วก็พืชที่เป็นกล้วยไม้เนี่ยเราก็จะมีองค์ประกอบอยู่7เรื่องเลยนะครับ7เรื่องในการปรับปรุงคลอง การบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนในเขตคลองจินดาเรานะครับ อันนี้องค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยจะใช้เงินประมาณ 250 ล้าน รวมถึงค่าเตรียมความพร้อมในการจัดการ การแก้ไขปัญหา แล้วก็ทำให้น้ำในพื้นที่สมบูรณ์ที่สุด ตามการศึกษาของเราครับ
โดยผลการศึกษามีความเหมาะสมตามหลักวิชาการเหมาะสมกับสภาพภูมิสังคม โปร่งใสและเป็นที่ยอมรับของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่ ซึ่งกรมชลประทานจะนำผลการศึกษานี้ไปดำเนินการให้เกิดผลสัมฤทธิ์พร้อมทั้งจะบริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โดยให้ทุกภาคส่วนได้รับน้ำที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม